สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบแก้ไขสคริปต์พอดแคสต์ก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะนำไปทำเสียงเนี่ยครับ เราต้องตรวจสอบกันว่ามีส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับ หรือว่า ข้อความที่ generate มามีข้อความที่ผิดเพี้ยนไปไหมนะครับ หรือว่าเป็นคำศัพท์ที่มันแปลกๆไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆผมเพิ่ม ฟังก์ชันในการตรวจสอบตรงนี้เข้ามา เนื่องจากว่าบางทีมันไปเอาภาษาอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ภาษาคาราโอเกะ ภาษาจีน ภาษารัสเซียใส่เข้ามาอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ ทำให้พอดแคสต์เรามีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ น่าฟังมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่หน้าเว็บไซต์กันเลยนะครับผม ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้มาที่เมนูแดชบอร์ดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่โปรเจกต์ที่เราเพิ่งสร้างไปจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือการเรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับ แรงบันดาลใจเพื่อการเติบโตนะครับ คลิกเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของ Full Script นะครับ สามารถแก้ไขก่อนอ่านนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ อย่างตรงนี้ผมเขียนไว้นะครับ สวัสดีครับผู้ฟังนะครับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับ แรงบันดาลใจตืดๆนะครับ ผมผู้ดำเนินรายการนะครับ ตรงนี้จริงๆมันต้องเป็นชื่อเราหรือว่าเป็นอะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมตั้งให้มันเป็นปัญหานะครับ เพื่อที่จะได้มาแสดงให้ดูนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตืดๆๆความล้มเหลวอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย ครับ เราก็สามารถที่จะทำการ แก้ไขเนี่ยนะครับ อ๋อโทษทีครับ อ๋อมันไม่เลื่อนตามผม อ่าตรงนี้ผมจะลบออกไปเลยนะครับ ลบออกเลย อ่าผมไม่ไม่พูดถึงตัวเองแล้วกัน ผมเอาวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เรื่องการเรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับ เรื่องที่สำคัญอย่างไรกับคุณนะครับ มาเริ่มกันเลยอะไรประมาณนี้ ตืดๆๆเลื่อนลงมาข้างล่าง มาดูข้างล่างนิดนึงครับ นี่ครับ หลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ หรือว่าเราอยากเพิ่มข้อความอะไรเข้าไปก็สามารถเพิ่มในนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือในส่วนของการแก้ไขนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาทำเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะได้สาธิตในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ สำหรับหัวข้อในการแก้ไขสคริปต์ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ